สวัสดีครับผม อยู่ผมนัทซิเวอร์ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม GTA V ในโหมดออฟไลน์นะครับนะวันนี้เราจะมาแต่งรถใน patch Import Export Car นะ patch ใหม่ของ GTA แล้วนะครับนะวันนี้เป็นรถซุปเปอร์คาร์นะครับแล้วซุปเปอร์คาร์ที่เราจะมาแต่งวันนี้ก็คือ นี่ครับนะนี่นะเจ้าคันนี้จะอยู่ในร้าน Legendary Motorsport นะครับนะราคา 1,300,000 กว่าบาทนะในออนไลน์เนี่ยแต่ในออฟไลน์ไม่มีนะ ถ้าอยากจะซื้อต้องไปซื้อในออนไลน์เนี่ยราคา 1,300,000 กว่านะแต่ถ้าอยากจะแบบไปเป๊ะเลยก็เอาเก็บตังค์ไว้1.4 ล้านแล้วกัน แล้วซื้อคันนี้นะเจ้าคันนี้เป็นรถที่อัพ patch ใหม่มานะครับนะถือว่าสวยกันเลยทีเดียว โมเดลคันนี้น่าจะเป็นโมเดลที่เอามาทำคันนี้ครับต้นแบบนะต้นแบบนะมันก็คือน่าจะเป็น Lamborghini Aventador นะครับนะดูจากประตูข้างๆมันนี่ใช่เลยก่อนถือปืนไงนี่เห็นไหมประตูข้างมันเนี่ยใช่เลยเนี่ยนี่มันใช่เลยตูดไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่แต่หน้าก็เหมือนอยู่หน่อยนึงมาตอนนี้ชื่อในเกมมันชื่อว่าไอชื่อรถคันนี้นะชื่อรถคันนี้มันชื่อว่า Pegassi Tempesta นะ1,300,000 บาทกว่า1,300,000 กว่าในออนไลน์ในเสียงสตาร์ทโคตรสวย รถโคตรสวยเสียงโคตรเท่ต้องพูดอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เอ็กตาซันนี่มาก่อนมาเอ็กตาซันนี่อ๋อเอ็กตาซันนี่อยู่แล้วเนี่ยยกล้อเลยอ่ะมาเดี๋ยวเราเอารถคันนี้ไป test กันนะครับมันจะแรงแค่ไหนกับรถ patch ใหม่ที่ถูกอัปเดตเข้ามานะนี่มีรอบตัดโคตรเท่เมื่อกี้เอ้าชนอย่างนั้นเฮ้ยคาหาอะไรกูรถกูซุปเปอร์คาร์นี่รถแรงมากครับ ออกตัวนี่ถือว่าทำความเร็วได้ดีกันเลยทีเดียว เสียงท่อใหม่นะครับท่อเสียงท่อที่อัพ patch ใหม่เข้ามา นี่ดูไฟท้ายนี่มาดูไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวไม่ติดเหรอ อ๋อติด ถ้าดูในคืนน่าจะเห็นนะมองไม่ค่อยเห็น แต่เห็นว่าติดอยู่เมื่อกี้นี่เป็นไง ไปดูแบบ first person นะครับมาสวยมากครับ ข้างในรถ ถือว่าเท่กันเลยทีเดียว นี่ มาเดี๋ยวเข้าอู่กันดีกว่า วันนี้เราแต่งเป็นสีเหลืองเนี่ย มา
What brings you in today?
Pegassi Tempesta Super นะหรือ car super มาเรามาแต่งกันเลยนะครับ armor อัปเกรด 100% เบรก เลสเบรก bumper นี่
Perfect installation.
อันนี้เป็นคาร์บอน custom carbon splitter นะ อันนี้เป็นคาร์บอน splitter อะไร ขนาดอะไรสักอย่าง ขนาดไง ขนาดมันใหญ่กว่าเดิม <laughs> เกี่ยวเปล่าวะ นะก็จะมีไอ้ตรงนี้เพิ่มมาจากอันแรกนะ อันนี้เวลาขับเร็วๆมันจะลูดลมนั้นมันจะเอาลมมันจะดันหน้ารถมันกระแทกพื้นเลย มันจะได้ไม่ต้องยกล้อใช่ไหมไม่รู้เกี่ยวเปล่านะ จัดไป 3,700 จะซี นี่มันจะมีโครงเหล็กขึ้นมาอย่างเงี้ย เนี่ย จัดไปครับ 550 Engine EFS Upgrade Level 4 ท่อ มีอันเดียวก็ใส่ไป hood โหฝากระโปรงหน้าโคตรเยอะ เรามาดูกัน มี carbon hood performance hood มันต่างกันแรกไงวะ อ๋อ แค่เนี้ย <laughs> มีริ้วๆกันหน่อยนึง carbon performance hood เหมือนอะไรข้างบนนะครับ แต่เป็นคาร์บอน อาร์เซอร์อาเกโซ hood มีคาร์บอน twin French hood carbon twin French hood high performance hood carbon high performance hood จัดไปครับ 6,200 horn ไม่ใส่ light headlight จัดไปไฟซีนอน neon light neon layout ติดแม่งหมดนะจะให้ดูเป็นรถแต่งขึ้นมาหน่อย yellow เฮ้ยจำได้มันมี black อะไรสักอย่าง black light เนี่ยนะได้อยู่เพจครับป้ายทะเบียน yellow on black เอ้า จะออกไปไหนแล้ว display primary color อันนี้ขอเป็นออกสีน้ำเงินแล้วกัน ไม่เอาแล้วสีเหลือง นี่ dark blue จัดไป 650 รีบแต่ง รีบแต่ง มันคือการแต่งรวดเร็วนะครับไม่ต้องสงสัยไปโอ้ยโคมไม่สวยเลยโทลิก มันจะคู่กับอะไรได้มั่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย อันนี้ก็สวยอยู่ ดูธรรมดา ก็ได้อยู่นะเฮ้ย อันนี้ อันเนี้ยซิกอนบูจัดไปครับ 375 ราคาในออฟไลน์ค่าแต่งนี่ผมไม่รู้นะว่ามันเท่ากันหรือเปล่านะ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้แต่งรถออนไลน์ตังค์ไม่มี roof มันจะมีเหมือนเสาสัญญาณอะไรขึ้นมาแต่ไป 350 นะ ให้ของแต่งมันดูเยอะ skirt custom skirt นะมีริ้วออกมาหน่อยนึงเป็นสีรถ sport skirt มันก็จะอันใหญ่กว่าเดิมนิดนึงเนี่ย street skirt นี่ดีกว่าโคตรเท่ โอเค สปอยเลอร์ นี่เลือกตั้ง5แบบ นี่ tuner spoiler โอ้โห ใหญ่ชิบหายไววอดนะ GT Wing อ๋อ นี่ก็ใหญ่ Carbon Wing เริ่มเล็กมาละ อันนี้ Carbon Wing Type 2 อันนี้ High Level GT Wing Tuning Wing นี่น่าใส่สุดละ แม่งอันใหญ่ดี แต่นี่แหละ High Level GT Wing นะ เนี่ยมัน ไม่รู้นะว่ามันเพิ่มขึ้นขีดนี้มันเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่นะ แต่อันแรกนี่ไม่มีเลย อ่ะ จัดไปครับ สูงๆดิ Transmission Best Transmission Turbo Tuning Wheel ล้อเดิมก็สวยเยอะนะ พูดเลย แต่ถ้าเปลี่ยนล่ะ โอ้อย่าเอาเลยล้อพวกนี้ เอานี่ดีกว่า High End Carbonic C สวยเหมือนกัน ลองดูดิ แล้วก็เปลี่ยนสีล้อ เอาเป็นสีโทนฟ้าหน่อย ประมาณนี้ Royal Blue แล้วถ้าเราเปลี่ยนเป็นล้อเดิมอ่ะ เอาสีก็จะหายไปเลยนะ เอาเนี่ยแหละ Carbon C เอ้ย Carbonic C จัดไป โอเค ใช้ดีไซน์ custom type ใช้ enchantment ใช้ smoke ควันนี่ต้องเอาเป็นสีฟ้า สีฟ้ามีไหม อ๋อ นี่มองไม่เห็นแหม โอเค มีกระจกไม่ใส่ครับ อ่ะ หมดแล้วของแต่ง มี 18 รายการนะครับผม มาเรามาดูรถกันมั่ง ว้า โคตรสวยอะ นี่ดูล้อตัด ฟังเสียงกันชัดๆครับ มัน โคตรเท่ นี่ดูควัน ดูควัน โคตรสวยอะ อันนี้ นะ เป็นรถแพทใหม่นะครับ 1.3 ล้านปลายๆเองนะ ต้องลองซื้อมาเล่นกันดูแล้วครับในออนไลน์ จอ control ลืมไปว่ามันใช้ไม่ได้ เปิดแมนยูขึ้นมา แมนยู custom นี่ เปิดทั้งคัน หน้านี่โล่งเลยนะ มา เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ดูข้างในรถ ว้า ใช้ได้ครับ สวยมากคันนี้บอกเลย ดูเครื่องยนต์นี่เครื่องยนต์ ดู อันนี้อาจจะกากๆไปหน่อยตรงนี้นะ เพราะว่า การ์ดจอผมไม่ค่อยดีแล้วปรับภาพสูงไม่ได้นี่ปรับแค่มีเดียมนะภาพ นี่ข้างหน้ารถก็ประมาณนี้นะ รายละเอียดก็ไม่มีเหมือนพวกรถมอดนะครับ โอเค มาขึ้นรถ โอเคปิด มาเดี๋ยวไปแว้นกันดีกว่า ไปก่อนแว้น มา จะมา ปรับแต่งรถสักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ ไลออนวอเตอร์เอ้ยไม่เอาอ่ะนี่ ไฟโหมดเหรอ ดูกาวคือ โอ้ยพอเหอะ ไมเคิลจัมป์ ว้า รถหาอะไรกระโดดได้มาไปแล้ว เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปเป็น อันนี้มาโอเคแล้วก็ Purple Weapon RPG เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราจะไปเจอศัตรูที่ไหนไม่ดีไม่ร้าย จัดไปไปแว้นกันมา แรงให้ได้นะครับคันนี้บอกเลย นี่ดูข้างในรถ ว้า มาเสียงเครื่องยนต์นี่ก้องหูมากครับ Fucking bitch มัน ไปน้องรถพี่มันแรง มาเราไปทดสอบความเร็วกันในสนามบินกันดูนะครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินแล้วมาเดี๋ยวมาทดสอบความเร็วกันมันรถคันนี้มันจะเร็วสุดได้แค่ไหน มาเริ่มจากการทดสอบธรรมดาก่อน มีฟังเสียงท่อ ไป 3 2 1 หวานออกตัวไปครับรอฟรีเล็กน้อยถึงปานกลางพุ่งไป เดี๋ยวขวาตอนนี้ความเร็วอยู่ที่130นะครับ140แล้ว150ไหม150แล้วครับในวันนี้160 62 63 64 65 66 67 68 69 70นะครับ170 171หวาน รู้สึกจะ174นะเมื่อกี้ ความเร็วก็ไม่ได้สูงอะไรมากครับแต่ว่าความสวยนี่กินขาด คันนี้รถคันนี้สวยมากครับเอาตรงๆเลย นะ มาเดี๋ยวเราออกตัวยกล้อกันครับเริ่ม test แหลกเละกันได้แล้วเนี่ยเราต้องพูดประมาณนี้3 2 1ไป วู้ วันโหจังหวะนี้ ยังไง300เข้าไปแล้ว350 370 400ไหม4แล้วครับ400 410กว่าชิดเลย นะ วัน โอ้โหยกล้อ ว้า โอเคครับเดี๋ยวเราไป ขับรถเล่นรอบเมืองกันดีกว่านะครับนะ โอเคมาเดี๋ยวเราออกไปแว้นรอบเมืองกัน ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วไม่รู้เดี๋ยวเราปรับเวลากัน เอาสัก9 โมงเช้าเนี่ยประมาณนี้กำลังดีแล้วก็ ตั้งซันนี่ไว้โอเคไป อันนี้เวลา นะยัง 8:40เริ่มดูเดี๋ยวก่อนจะไม่ค้างไม่เอา โอเคไปเดี๋ยวเราไปแว้นรถกัน ก่อนอื่นเลยขอจูนรถหน่อย นะเดี๋ยวมาจูนรถด้านนอกเนี่ย นะ เอาสัก3นี่ โอเคกลับแล้วเมื่อกี้ นะจูนรถแล้วเกมเด้งหลุดออกไปเลยนะโอ้โหร้อนเลย นะอันนี้ก็จูนใหม่แล้วโอ้โหนั่งแต่งรถใหม่ตั้งนานลืมเซฟรถไว้แหม โอเคครับผม มาเดี๋ยวเราไปแว้นกันดีกว่า นี่จูนมาแรงกว่าเดิมแน่นอน ว้าน หลบไปเนาะ ว้านว้าน เดี๋ยวเราไปริมชายหาดดีกว่า เพื่อ มาในรอบตัด เปิดเพอร์ซันมาครับ โหถึงกับแมปไม่โหลดรถไม่สปอนเลยทีเดียว รถมันแรงจัดน้องเข้าใจ เนี่ย เพื่อสำหรับรถที่ request เข้ามาเดี๋ยวผมจะค่อยทยอยทำให้นะครับแต่ตอนนี้ขอแต่งรถแพทใหม่ให้เสร็จก่อนนะ โอเค เอารูปปั้นเมื่อกี้ยืนหัวโดอยู่เลยไปไหนแล้วล่ะ ไปไหนแล้ว อ๋อยืนอยู่นี่เดินอยู่นี่นะ อุ้ยอ่านี่แสกหน้าไปดิแสกหน้าป้าเข้าหน้าเต็มๆครับ ว้า มันสนามไหมเนี่ยสนามสเก็ตบอร์ดอะ มาสเก็ตบอร์ดไม่ต้องเล่นละเรามาเล่น Tempesta ของเราดีกว่า Pegassi Tempesta ว้า นี่ทำสระว่ายน้ำได้เนี่ยสนามแบบนี้ ว้านโหติดอะไรเนี่ย โอเคนี่ออกมาด้วย turbo boost ว้าว boost ว้าว ว้า เดี๋ยวมีขับรถบนน้ำไหมเนี่ย นี่ ไงน้องสาว อ้าวมันเริ่มหายไปทีละอย่างสองอย่าง โอ้ด ว้า โอ้ เพื่อ ฟาด ฟาดบุสเพื่อชนเต็มๆ นี่เน่เน่ ฟาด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  โคตรแรง ไม่ขับรถบนน้ำก็ขับได้ครับยุคนี้ นี่โอ้โหตีลังกาสุดยอดวู้ วู้ รถตีลังกามาแล้วครับมาแบะ เรากลับไปริมชายหาดเดี๋ยว เพื่อโอ้โหชนยับเยิน มา ขับในอุโมงค์ได้ไหมเนี่ย น่าจะได้นะ นี่ อ้าวติดอ้าวติด พอเลิกคุย เงื่อ เอื้อ มา เราตัด มา ปล่อยตัวรถลงสู่พื้นดิน คนหายไปไหนหมดเนี่ย คนกลัวรถหนีไปหมดแล้ว มา นาเฮือชนต้องสาวปิวเลย ไงลุง มา โอ้เฮือ อย่างกับรถตด ว้า ถึงกับขึ้นมาบนสวนสนุกเลยทีเดียว ไงเจ๊มองอะไรนี่ แต่งตัวอย่างกับอาหมวย มาเราออกทางนี้ ลงทางนี้ว่ะง่ายดี เอื้อโอ้โห ลุงแกนั่งไม่มองรถเลยแหม ว้านเอื้อ ปาด มา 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 ว้า เฮือ แปะ ดูซิมอดแมนยูมีอะไรให้เล่นอีกบ้าง ไฟมอดนี่คืออะไร ว้า ไฟมอด ว้า นะ อ๋อเอาเมาส์ควบคุมรถนะ ได้โอเค กดชิปลงนะ spacebar ขึ้นนี่รถบินได้ โคตรโหดกระโดดยิงจริง ปาก เอาออกก่อนดีกว่าไหม ดูไม่เคยเหมาะ ดูซิมีอะไรให้ เรนโบว์มอด โอ้รถจะเป็นสีรุ้งนะ เอาแล้วสีรถข้าพเจ้าหายไปเลย Auto fix auto repair damage อ๋อมี auto driver ด้วย นี่คืออะไร ไม่รู้ครับ ผมไม่รู้อะไรทั้งนั้น อันแรกนี่ repair รถเอาแล้วสีรถหายไปเลยเนี่ย ทำงี้กับผมได้ไงเอาสีรถผมขึ้นมาเห็นไหม ว้า แปะเออเป็นไงล่ะ ถึงกับกระโดดเปลี่ยนรถ บายลูก วานสลัดรถครับ ไปมองแบบ first person กัน วานวาน ว่าคันนี้ไม่ได้จูนนี่หว่า สามให้หมดเลย จัดไป ลูกใจใจสั่งมาหวาน โอ้โหโคตรแรงอ่ะ200กว่าเลยโอ้เบรกก่อนเบรกก่อนของ100 ล้านของล้านศพ ของ100 ล้าน100 ล้านขอเป็นตังค์นะ หวานหวาน โอ้อย่างแรงอ่ะ โอ้240โอ้ยโอ้ย เทอร์โบไปครับจังหวะนี้ วาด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 โอ้โหเกมกระตุกกันเลยทีเดียว map ไม่โหลด โอ้ถึงกับเขาถอย รถถอยหลังกันเลย เขาอะไรล่ะโอ้ เราอยู่ข้างล่างเรายังไม่ขึ้นเขา มา ปาดโอ้โห300ไป บูทไปอีก เพื่อ โอ้โห กับรอยกันเลยทีเดียวครับ แบะ ผู้ชิด ว้าว โอ้ ความอีกแล้ว โอ้ยรถติด ติดตรีติดติด พลิกรถก่อนนี่ระบบพลิกรถของเกม GTA 5 นะโคตรจะไม่สมจริงบอกเลย แต่ก็ดีแล้วมีไว้ นะ ไปดันตูด ช้าเหลือเกินเอานี่ไปกิน เอาหน้า ปากเอาหน้าสิครับ มาไปลูกพ่อเหยียบต่อ ปักมีอะไรเหรอ นี่ขับแบบ first person ในความเร็ว200กว่า นี่ รถแรงบอกเลย รถคันนี้ก็คุมง่ายนะครับถือว่าเป็นรถที่สวยและดีนะครับแต่ความเร็วอาจจะไม่สูงมากนะ ต้องซื้อมาเล่นกันแล้วแหละคันนี้ล้านกว่า 1.4 ล้านนะครับเก็บตังค์1.4 ล้านซื้อเลย หรือจะเก็บ ล้าน 7ก็ได้อะเก็บตังค์1.7 ล้านนะแต่งเต็ม น่าจะราคาอยู่1.7 ล้านนะประมาณนั้น วาน ปาด ไปนะครับลูก ไอ้ลูก วานไม่แซงซ้ายแซงขวา ได้หมดถ้าสดชื่นครับ ระวังลื่นถ้าสดจัดวานนี่ มาปาดชนเลยครับชน วาด เอือด วานนานนาน ชะลอมั่งก็ดีน้อง รถมันถลายเพื่อกระตุกหน่อยนึง แน่ อ้าว ยาวๆลูก วาด เอ้า ติดรถบ้านมาดูฟักเกอร์ใครด่าใครฮะด่าใครลุง ลุงด่าใครลุง มาเดี๋ยวก็เคลียร์บัญชีกับไอ้ลุงนี่ก่อน ยิงคนขับ เพื่อนลุงตายแล้วเรียบร้อยลุงหลับในไปดิ มาเข้าปั๊มน้ำมันไปเลย วาด ยาวไปครับวาดฟาดฟาดฟาด 500โอ้โห เพื่อ มา ไปครับโอ้ยกระตุกหน่อยโอ้ยกระตุกอย่าเพิ่งกระตุกตอนนี้ลูก เดี๋ยวมาทดสอบความเร็วอีกที่สนามบินหนึ่งกันนะ มาไป ดูซิว่าความเร็วสุดสนามบินนี้จะเท่าไหร่200เข้าไปแล้วครับจังหวะนี้โคตรเร็วหลังจากที่จูนมาครับ260เข้าไปแล้ว60ถึงไหมไม่ถึงอ๋อ60ถึงมาถึงตอนปลาย แวน จะไปชุดใหญ่ใจสั่งมาครับแวน แบะ ไปเดี๋ยวกลับขึ้นทางถนนกัน เฮ้ย แวนอ้าวติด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  แวน นี่ยาวๆ500โอ้ยยกล้อยกล้อใจเย็นใจเย็น โอ้โอ้ shit แบะ สวยสวย fucking bitch นี่ยิงปั๊มยิงปั๊มอ้าวทำไมอีกอันนึงไม่ระเบิด นี่นี่นี่ วานเดี๋ยวลองปรับเวลาไปกลางคืนกันนะครับดูซิว่ารถคันนี้จะความสวยมันจะขนาดไหน นี่โอ้มองอะไรไม่เห็นเลยกลางคืน สีรถนี่ดำดำดำเมี่ยมต้องอยู่ตรงแสงไฟนะถึงจะเห็น ตรงนี้ก็ได้นี่ นะหน้าป่าไมเคิลเราก็ดำเมี่ยมเหมือนกัน โอ้โหตอนคืนสวยนะครับดูแสงรถดูแสงใต้ของรถครับโอ้ย เพื่อ อ่ะปั๊มรีสปาเหรอ มีหมาป่าด้วยครับชนหมากันแปรปาดหน้าหมา อ๋อ มา จอดรถตรงนี้กัน ไอ้นี่รถใครวะเกะกะจริงๆ คนกำลังจอดรถสวยๆ มา ไป C4 ไว้ลูกหนึ่งขับออกไป รถที่กำลังจอดสวยๆเลยไหน อย่างนี้ก็ไม่สวยสิครับไปเฮือ มา เทมเพสต้า ใช้ได้แล้วความสวยมัน ว่า โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเจอใหม่คลิปหน้าครับผมนะสำหรับการแต่งรถเจ้าเทมเพสต้านี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม